ใจดีกันมากเลย
เครียด
กูมีลูกนะกูจะไม่พามาหาพวกมึงเลย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำคอนเทนต์แกล้งกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ FiveM นะครับชิวๆ Roleplay นะครับวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แกล้งคนกันนะครับวันนี้เราจะปลอมเป็นเด็กนะฮะเป็นเด็กเป็น เอ็น พี ซี เด็กครับเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวันนี้เราจะแปลงเป็นตัวนี้เลย นี่ครับเราจะไปเป็นเด็กไปแกล้งคนโดยใช้ เอ็น พี ซี เด็กไอ้เจ้าตัวนี้ตัวจิ๋วเดียว ยังปั่นเลยมามามาเราจะไปแกล้งคนกันเราจะไปปั่นคนกันฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราจะหาคนกันก่อนนะฮะเราจะเป็นไอตัวจิ๋วนี้แม่จ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวตัดเสียงก่อนตัดเสียงก่อนนะก่อนสวัสดีครับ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  ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ประมาณนี้กันแล้วกันนะคนดูนะโอเคครับตอนนี้มาเราจะใกล้ถึงกระดาษแล้วไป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  เอาแล้วเอาแล้วเราหาเหยื่อรายแรกครับ
ไหนอ่ะ
ไปครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราชอบมาขัดจังหวะ
แม่จ๋า
ทำแบบทำแบบนี้ไม่กล้าไปทำงานดำเลยเห็นไหม
สวัสดีครับ
ดูดู
ไม่เชื่อเหนื่อยไหมลูก
สวัสดีครับหลงทางผมหลง
เขาบอกว่า
ครับ
อ๋อหลง
เขาเขาลงทาง
แล้วแป๊บนึงนะ
เรามาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แม่ไปไหนไม่รู้
อ่ามีเชฟคนไหนรับวัตถุดิบไหมครับ
มาตามหาแม่เหรอ
แม่หาย
อ่าพอดีว่าผมเจอลูกหมูอยู่ที่กาลาด
ไม่ลูกหมูเตี้ยเลยลูกมันเป็นคนมันเป็นคน
สนใจไหมผมจะจับไปให้
ลูกหมู
แล้วถ่ายรูปไปให้แล้วถ่ายรูปไปให้
ลูกหมูอะไรเป็นคน
เขาบอกแม่หาแม่เขาหาแม่อ่ะ
แม่ไม่เจอครับ
เนี่ยเอาไหมตัวเนี้ย เนื้อน่าจะหวานอยู่นะค้าน่าจะชอบ
มีพูดอะไรมีพูดอะไรอ่ะ
ผัดเผ็ดเหรอว่าเมนูนี้ไม่เท่าไหร่
โอ้ยมันผัดเผ็ดเลยเหรอ
เอาไปตุ๋นนะตุ๋น
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยกู
อุ้ย
ทำร้ายเด็ก
คือเลี่ยนเลย
ไอ้ตำรวจชั่ว
โอ้ยเหี้ยกูเป็นเด็กกูต่อยกู ช่วยด้วยทุกคนกูมาแกล้งเขาหรือว่ากูมาโดนแกล้งเนี่ย พ่อครับช่วยด้วยพ่อครับ
พ่อครับ
พ่อครับพ่อครับช่วยด้วย พ่อครับ โอ้ยขอโทษครับ ไอ้มันต่อยกู
เด็กโป๊ก
ต่อยอย่าต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อครับไปด้วย ไปด้วย
ไอเด็กโป๊ก ไอเด็กโป๊ก
ไอเด็ก
ไปเด็กโป๊กเดี๋ยวนี้ ไป ไปเด็กกระโปรงเร็ว
ไปพ่อไปเร็วไปพ่อ ทำไม
ไปหนีหนีหนี
มันใจร้ายจังเลย
เอาไปส่งที่ร้านเชฟเลย
มันดูคืออะไรอ่ะว่าแกล้งเขาแต่กูโดนต่อยอ่ะ คนเยอะคนเยอะแถวนี้คนเยอะได้อยู่ได้อยู่
เอาไปตุนลงหม้อเลยลงหม้อเลย
คนเยอะแถวนี้คนเยอะ
ทำไม
เลยครับลงหม้อเลย
มอสโหดจังเลยเนี่ย
มาปะเข้าไปในครัวเลยปะ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยน้องสด
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป
โอ้ยหนูขอชิมเนื้อหน่อย
จับด้วยจับด้วย ต้องเชื่อ
น่าจะหวาน
ไอ้หนู
คุณซีซ่าเอาของมาส่งเหรอครับ
มีขนมไหมลูก
ได้ครับเดี๋ยวผมรับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้
โอ้น้องน่ารัก
น่ากลัวเลย ไปละ
หัดไว้นะลูก
อุ้ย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 
หัดไว้
ผมต้องทำยังไงกลมเหรอ
ฮัลโหลครับผม
เดี๋ยวครับต้อง
ใช่ใช่
คุณเป็นใครครับเนี่ย
โอ้โหอันยังใหญ่ แล้วสูบอากาศด้วย
เท่าไหร่เท่าไหร่
สวัสดีตัวเล็ก
สวัสดีครับ
เอง เองเองเองเขารับเท่าไหร่ล่ะสองพันป่ะ
โอ้ยแสบคอ
เป็นเล็กดูดบุหรี่เป็นแล้วเหรอ
ไม่รู้พี่เขาให้ผมมา
โอ้จบกันนะทำไมไม่เอากัญชาให้เขา
คือเป็นตัวแค่นี้ไม่ให้กัญชาเลยเหรอ
เดี๋ยวเป็นมะเร็ง
ให้พี่อันเท่าไหร่
ไหนไหนไหน
พี่ขาย
มีแทงหมู
สองสองพันใช่ไหมเคเคชาโอเค
หลงทาง
หลงทางแม่ไปไหนไม่รู้
หลงมาทางไหนอ่ะ
หลงมาทางไหนกลับไปทาง
เดิม
ชาวโทรมาไงบอกว่า น้องน้อง ได้แล้ว
โดนฮาคิ
มาทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวโดนฮาคิตัวเล็ก
ใช่ มาจากทางนู้นพี่เขาพามา
ทางนู้นเหรอ
ใช่ทางนู้น
เราเดินกลับไปสิเปิดเจอแม่นะ
Okay.
เราเดินยังไม่ตรงเลย
ไปกินอะไรมาเนี่ย
น่าจะอันเมื่อกี้อ่ะ
ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ขนมใหม่
เป็นอะไรให้อะไรให้อะไรมาอีกอะโอ้โห
เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ
เดี๋ยวนะ ขนมเป็นใบเลย
มาเป็นแพ็คเลย
เฮ้ยอันนั้นไม่ต้องให้เด็กก็ได้เอามาให้ผมก็ได้ผมชอบ
อันนี้คือว่าโอ้โหยัดปูนเข้าไปอีก
ผมให้เด็กกินปูนด้วย
เอาเด็กมาจากไหนเนี่ย
ปักฝรั่งเหรอครับ
ใช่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 ฝรั่ง กินแล้วมันจะเสียวฟันหน่อยๆกรุบกรุบกับกับเลยอ่ะ
เรา เรียบร้อยแล้ว เรา
ใช่
ใช่ใช่มันคือน้ำส้มน้ำส้ม
แต่ต้องไปกินในจุดที่ต้อง
ไปเที่ยวเทคกันไหมลูก พ่อพาเที่ยวผับ
ตอนนี้พาเขาไปกินน้ำส้มหน่อย
จบแล้ว
โอ้โหนั่น
พี่ใจดีกันมากเลย
เครียด
กูมีลูกนะกูจะไม่พามาหาพวกมึงเลย
สภาพ
สภาพ
โอ้ยทะลุทะลุ ทะลุโอ้โอ้โห ไม่น่ากินเลยจะอ้วก
แม่
ใครวะ
พ่อ
โอเค
พ่อกัน
ใครวะ
เนี่ยคุณคือพ่อแม่ใช่ไหมของเด็กคนนี้
ไหนเนี่ย
ไม่ใช่ผมชื่อเต้าห่วย ผมชื่อเต้าห่วย
บ้านอยู่นี่
เฮ้ยทำไมเป็นตัวน่ารักจัง
หน้าเข่าเหมือนกันเลยเนี่ย
A few moments later.
เราได้พ่อแม่แบบใหม่แล้วครับ อันนี้เราจะกำลังจะไปแต่งตัว
อ๋อ
โอ้โอ้
เมาทุกต้น
แม่ขับดีแม่
แม่ซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ย แม่ซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ย
ฉันสอบหาย สอบหาย
เลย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 
ครอบครัวสุขสันต์
ไม่รองเท้าสีอะไรอ่ะ หนูรองเท้าสีอะไรอ่ะ
เท้าเหมือนสีน้ำตาล
ครอบครัวสุขสันต์
โอ้โห
เลย
เรียอะไรวะ
ได้แค่หลบหลังผู้ใหญ่แหละได้แค่หลบหลังผู้ใหญ่แหละไอ้
ได้แค่หลบแหละ
เออ
เด็กโปกเด็กโปก
ก็ลงมาก็ลงมาวัดกับลูกกูแค่นั้น
อ่าได้ได้
หนึ่งหนึ่งกับลูกกูปะล่ะหนึ่งหนึ่งกับลูกกูปะล่ะ
มาดิ มาดิมาดิอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ย มาดิไอเด็กโปกลงมาดิ ลงมาดิก็ชิบหายละ
ต่อยกับลูกกูไหมอ่ะ
ไปปล้น
ไหมต่อยกับลูกกูไหม ต่อยกับลูกกูไหม
เฮ้ย
เจ้าไอซีโอซีอ่ะ
มาดิก็มาดิก็มาดิไอเด็กกระโปรงมาดิมาดิ
ก็มาดิ
มาดิมาดิ มาดิไอเด็กกระโปรง นี่ผีบยอดหน้ามาดิมาดิ
ก็มาดิ ก็มาดิ
ต่อยไม่โดน
ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
Surprise, motherfucker.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
คันสีส้ม
ผมไม่มีรถขับบอสเอ้ยไม่ใช่คุณบอสคุณมิวสิก
เดี๋ยวผมขี่มาให้
ส่งเตา
พี่ไปส่งลานกลางหน่อย
เป็นดิ
ตอนนี้ยัง
เอามันขึ้นรถ
เวลาปั่นคนเวลาปั่นคน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปดอกไหมที่ไปดอกไหมวันที่กัน
ฮะเอาแล้วทำไมหนูขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ไปนี่ก่อน
เหยียบเด็กเหยียบเด็ก
ทำไมผมมาอยู่บนรถนี้
เหยียบเด็ก
ผมโดนสี
สิ่งที่มันสุดจังวะ
ช่วยด้วยผมโดนสี
นี่เน่ นี่เน่
โอ้โห ไม่ได้เอาไปขาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อยู่ตรงนี้ได้ไง
สองคัน
อยู่นี้ได้ไง
สองคันเลยสองคันเลย
หรือปล่อยปล่อยไว้เรารวยๆเราค่อยไปเผา
ไม่ไม่
สวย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 
คันไหนของสุมารินมา
เอ่อที่ที่ขับอยู่นี่ไง
อ๋ออ๋อแล้วก็รถนี้ใช่ไหม
ผมขึ้นมาได้ไง
ทำไมขึ้นคันนี้อ่ะ
ไอเด็กคนนี้มัน
ไอเด็ก
ไอเด็กคนนี้มันทำ
ละมุนวะ
เออแล้ว ขับคันนี้ให้หน่อยครับแฟคติโอเนี่ย
ไอเด็กมันท
โอ้ยเนี่ย รถเสกขึ้นรถเฉยเลย
ำนี่ไงเก่ามากเอ้ย
เอา แล้วทำไมกูขับคันนี้อ่ะ
เบอร์ลินมาไงอ่ะ
แล้วทำไมกูว่าไปคันนู้นอ่ะเอ้า
เอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
สรุปไปไงเนี่ย
ไอเด็กนี่
ให้ไปส่งไอ้ดอกไปว่าเบอร์ลิน
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ฆ่ามันฆ่ามัน
ชิบหายโลกนี้มันกำลังปั่นป่วน โลกนี้มันกำลังปั่นป่วน